อ่าสบายดีพี่น้องสบายดีมื้อนี้เฮ็ดเมนูกินแลงมื้อนี้
ไหนคะ
อันแกงเห็ด แกงเห็ดหยังเกาะ
นางรม
เห็ดนางรมอืมกำลังต้มพี่น้องกำลังต้มตอนสิออมสิแกงอืมตอนนี้กำลังตำข้าวเบื่อพี่น้องตำข้าวเบื่อนี่ตำข้าวเบื่อใส่น้ำยะนางเข้าไปแบบนี้อ่าใส่เบิดนั่นแหละเออเคี้ยวอำลำเลยบาดนี่แกงนะบาดนี้อ่ะใส่ผักเอาด่างบ่ด่างมือมึงอะ
ล้างแล้ว
ด่างตัวใด
มันบ่ได้จับตัวนี้เขาจับตัวนี้นี่ขาวๆนี่
ไป
อิหยังเดี๋ยวนี้
เพื่อความสบายใจไปล้างให้ก็ได้
ใส่ผักใส่ผักเข้าไปนี่พี่น้องกำลังเล็ดผักอยู่ตอนนี้
ใบผักบัวยอดผักมันดอกผักบัว
ผักบัวตัวนี้
อืม
ผักขม
หอมพร้าวบ้านเขาเอิ้นผักหอมพร้าวผักหอม
ผักขมพร้าวผักขมใหญ่
<laughs> แม่นผักหอมใหญ่หอมพร้าวผมกำลังบ้าน อันนี้ก็ปลูกเองจ้า
นี่
ปลูกเองเฮ็ดกับปลูกเองเฮ็ดนะสิตำเดียวนี่นะตำกะจี้มักพริกนะแม่ไผสิเลยสลีกับมึงอะไรสิเลยสลี
ด่าตัวเองจ้าด่าตัวเองจ้า
อ่ะใส่ข้าวเบื่อแล้วพี่น้องบ้านนี้ใส่น้ำข้าวเบื่อเข้าไปอ่ากวดลงเบิดกวดลงเบิดอืมอืมเบิดเลยเอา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 ทอกหนังเอาผักมาใส่พี่น้องเอาผักใส่บ้านนี้เอาผมมาใส่อืมง่ายที่ดำออกได้นะน้ำออกน้ำได้ปวดอืมใส่ปลาแดกเข้าไป
นัวได้บ่
คิดนัวมันก็ไปได้ที่แหล้ว
แล้วใส่จะ ใส่ปลาแดกไปเป็นนัวมานั่งเป็นนัวมาอืมใส่ปลาแดกเข้าไปพี่น้องสองจอง
นัวนัว
สองทัพพีอ่าอ่าเป็นนัวพอใส่เป็นนัวหลายเติบอือหือพอแล้ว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 
อืมสิหวานพูดแล้วเฮ็ดก็หวานพอแห้งเลย
อืม พอแล้วพอแล้ว อ่าเสียดายเสียดาย
อือหือ
ซุปเลยตีเนาะ
บัว
อืมใส่ผักบัวเข้าไปแล้วพี่น้อง
ใส่ดอกผักบัว
อ่า เป็นตอนดอกผักบัวอ่าอืมได้หมดเพื่อสิเดียวเพิ่มเติบเลยนี่อืม กินง่ายๆอยู่ง่ายๆธรรมดาธรรมดา ธรรมดา
ผักนางตู
ใส่ผักอีตู่เข้าไปพี่น้อง
นี่
ผักแมงลักเกิด เอาคน คนเลย คนเลยคนเลย อ่า เดี๋ยวก็ปรุงจะหน่อย ปรุงมาปรุงมา นี่
อุ้ยให้พี่น้องเป็นตาแซ่บอยู่บ่
นี่พี่น้อง เออไม่แสบอยู่ดอก
เด้อสิตักให้เบิ่ง นี
ใส่ผักห่ลายๆ อ่ะขั้นตอนตักเลยพี่น้อง
ตักเลยเด้อจ้า
บริใส่ไข่ครับมาก่อนนะ อืม
ตอนเฮ็ดใหญ่ๆ
แกงเห็ดพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนี่ อืม
นี่นี่ตอนเฮ็ดนี่
นี่
นี่
อ่า
นี่จ้า
อืม ตอนนี้แม่ก็ตำแจวอยู่พี่น้องเอ้ย นี่
ยังมกหมักกอก
ตำแจว ตำแจวมะกอก
ยังบ่ทันได้ใส่เบิ่งไปเอามากอกก่อน
มาพี่น้องมา มาเลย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  แกงเห็ด แกงเห็ดแจ่วกับน้ำมันเข้ากันอยู่บ่
แจ่วมะกอก
นะ
ได้เลยนะพี่เรียนมากเลยบัดนี้ ไปใช่แหละ ป้าหวยไผแน่หวยตัวได้ของมึงตัวนี้บ่เออของเราของใจอยู่ถึงเลย
หลังมือ
ที่นี่มันแล้วเดี๋ยวน้ำมันจะมาเอาน้ำมาให้แม่แน่
เอาตังมาเด้อตังบ่เอาตังบ่เอาตังบ่
เดี๋ยวน้ำบ่ลง
แล้วบอก
อยู่ไหนเนี่ยแล้วถ่าย
ของกู
ของเจ้า
ของคนแง่ๆนะได้แบบเปิด
น้ำเย็นบอก
ข้าวแบบนี้ก็ ข้าวตรงมีแจ่ว นี่ใส่แจ่วมะกอก ตักผักเลยจ้า
ตัวดอกพักมันสูบในดอกพัก
อืม
แซ่บไหมคะ
เอามาให้หยังอืม
อันใด
ให้กินไปโรงเรียนอย่างอื่น
ก็แบ่งให้แหน่ เห็นว่าก็ได้
ไม่ได้กินดอกดังไอ้คอมัน
ตื่นเช้าจะสิกินหยังไปโรงเรียน
เราบ่ได้กินข้าวเช้า
อ้าว
เขากินตอนเขาเที่ยงฮะ
อ้าวบ่แม่นว่าสิอันนั้นแล้วก็แล้ว แม่นว่าสิให้แต่มันผู้เดียว
เขาบ่ มันจะเป็นไงของเขามาแกงตัวเนาะเลยบ่ถูกบ่
อืม สุกไปนำเขา
หลบคักหลบคัก
ระวังนะ
จับเรื่องเขาก่อนมันตกมันจับ
เอ อ ก็เล่าแต่น้ำบ่อยากกิน กินเครื่องแล้วก็แล้ว
อืม เขาเดียว มันยังหมุน มันหมดตัวหมดเดี๋ยว
อืม เออ
เอาละพี่น้องพอแล้วทำมีแล้ว เอาดังคนไหน